สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรถเข็นใหม่ของน้องแปนแปนนะคะ ดูน้องแปนแปนน่าจะชอบ ชอบมาก ดูน้องแปนแปนทำอะไรอยู่ น้องแปนแปนทำอะไรคะ ทำอะไรคะน้อง รถใหม่นะคะ สรรพคุณทำอะไรบ้างรถใหม่ เข็นเลี้ยวได้ เข็นคล่องว่องไว ดู แปนแปนจะได้นอนนะคะ ประเด็นที่ต้องซื้อคันใหม่ไม่ใช่อะไร เพราะว่าคันเก่าแป้นนอนไม่ได้ นอนแล้ว ไม่สามารถนอนยาวได้ เพราะว่าแป้นตัวยาวนะคะ ดู คันนี้น่าจะตอบโจทย์ว่ามึงจะยาวแค่ไหนกันเชียว ดูจากลำตัวแล้ว น่าจะนอนได้สบาย แปนแป้นนอนสิหมอบ หมอบสิ ดูดีจริงๆ เหมาะกับลูก แปนแป้นนอนสิลูก โอ้ยตาย โอ้แปนแป้นนอน โอเคนะ มาแปนแป้นนอน โอ้นอนโอ้นอนได้ทั้งตัวเห็นไหมดูดี ไม่เหมือนคันนู้น มันก็ต้องพัฒนานะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะหนูตัวใหญ่ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมไอ้อ้วน อย่ากัดนะ เพิ่งซื้อมาใหม่ โอเคปะ โดยรวมถือว่าสวยงามค่ะ เหมาะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปฉลองรถใหม่ที่เมกะบางนา นะลูก เนี่ยมีเบรกด้วย ล็อกไว้ได้ ระบบเบรกสองข้าง มีชั้นใส่ของเนาะ มีชั้นใส่ของ
จริงๆมันแบ่งครึ่งได้สองตัวหมาเล็ก
อาจารย์ อ๋อ มันสามารถแบ่งครึ่งได้เนาะ ถ้าเรามีหมาสองตัว แต่ไอ้แป้นนี้ตัวเดียวก็เหมือนสองตัวแล้วนะเหมือนกัน นอนโชว์อุ้ยนอนโชว์
มาแล้ว
เก่ง เก่งมาก
ชอบไหม
อ๋อชอบใช่ไหมลูก
ใหญ่ไหม
ชอบมากเลยลูก ดิดดิ้นอ๋อโอเค รู้ สามารถใช้งานได้จริงเห็นไหม ดิ้นได้ไม่หลุด ไม่ขาดไม่ตก แต่ตอนนี้รถเข็นกำลังจะขาดแล้วแหละเท่าที่ดู แปนแปน
โหมันทะลุ
อ้าว สามารถรูดซิปนะคะ ให้หนูโผล่ออกมาอย่างนี้ได้ เฮ้ย ไม่ใช่มันจะฉี่นะ เฮ้ย เปิดให้หนูดูได้ด้วย
ออกมาเอง
เอามาใช้มา มา ลงมาดิ ลงมาเร็วๆ เออทำไมฟองน้ำมัน
ฟองน้ำมันเบา
เคลื่อนที่ได้วะ
ใช่ฟองน้ำแค่วางเฉยๆ
เหรอ
มันเบาโอกาสเลย
โอเค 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 โอเค
ต้องนั่งนิ่มๆหรอกนั่งแข็งๆไป
น่าใช้งานได้นะลูกชอบนะ confirm หน่อยว่าชอบไหมชอบไหม แปนชอบไหม ชอบ โอเค bye bye ใช้งานได้จริงสวัสดีค่ะ กัดโชว์ด้วย